โอเคนะครับ ก็สวัสดีชาว YouTube ทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ โอเค <coughs> วันนี้ผมจะมาไอ้ลองเล่นอาชีพบาดดูนะครับ ว่ามันจะโหดแค่ไหน หลายคนบอกว่าต้องมีรูนนะครับ ผมไม่มีรูนอะไรเลยนะครับ ไม่มีเลยนะครับ มีรูนอันเดียว เนี่ยครับ ไม่รู้มันเป็นรูนของอะไร ผมไม่แน่ใจ ผมใส่ไปมั่วๆเลยนะครับ มันไม่ใช่รูนหลักของมันนะ ผมอยากได้แค่เพนแค่นั้นนะครับ กับเด็กแค่นี้ แต่ตัวเนี้ยมันไม่ไม่มีมันไม่มีรูนแบบที่เกี่ยวข้องกันเลยนะครับ <coughs> เห็นไหมรูนผมมีอันเดียว <laughs> รูนม่วงมีอันเดียวนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้เป็นรูนอะไรนะครับ เป็นสายอื่นทั้งนั้น มีอันเดียวโดดๆเลยนะครับ <coughs> เขาบอกว่าเล่นไม่ได้นะครับ ผมผมก็ยังเล่นนะ ผมไม่มีอะไรเลยนะครับ มีแค่อาวุธบวกสิบแต่ก่อนบวกสิบนะ ผมไปเคาะครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นบวกสิบเอ็ดไปเลย เนี่ยมีแค่นี้ครับ ของแตกทุกชิ้นนะครับ ดูฝั่งซ้ายผมแตกหมดทุกชิ้น แบบไก่กาหมดเลยอะครับของ แต่ก็ทำ damage ได้พอใช้ได้อยู่นะ status ที่ผมอัพนะครับ <coughs> นี่เลยนะครับ ผมอัพตามหน้ากากน้ำแข็งนะ ขาด เอ จี ไอ นะครับ ผมต้องไปรีใหม่นะครับ เดี๋ยวผมต้องรอไอหินตัวรีจากตัวเด็กก่อนนะครับ หินหินรีจากตัวเด็กอะแล้วมารีแล้วอัพ เอ จี ไอ แล้วอัพ เอ จี ไอ ให้มันได้เก้าสิบเก้านะครับ ผมจะอัพตามนี้นะครับ เพราะว่าผมจะ combo กับน้ำหน้ากากน้ำแข็งนะครับ <coughs> ถ้าใครไม่มีหน้ากากน้ำแข็งนะ ลง Dex กับ Int ไว้ไว้ตันเลยนะครับ แล้วก็ลง Vit นะครับสามสถานะนี้นะครับ อันดับแรกลง Dex ให้สุด แล้วก็ลง Int ให้สุด แล้วก็ลง Vit นะครับ ให้สุดแค่นั้นนะครับ ถ้าไม่มีหน้ากากน้ำแข็ง ถ้ามีหน้ากากน้ำแข็งแล้วก็นั่นแหละครับ อัพตามผมเลย <coughs> ไม่ต้องอัพตามผมก็ได้นะครับ อัพไปตาม status ที่ให้มันได้เก้าสิบเก้านะครับ เนี่ยมาดูตรงนี้ให้มันได้เก้าสิบเก้าทุกอันนะครับ แต่อันนี้ผมอัพ ผมอัพเลยนะ <coughs> ผมอัพไม่ถึงไหมไม่ใช่อัพเลย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ของสวมใส่ก็ทั่วไปเลยนะครับ กากๆเลย ไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่โคตรกากอะออฟนี่ยังไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับออฟดูออฟผม <laughs> ขี้ไก่มากเลยนะครับ เพิ่ง swift มาได้ประมาณ สองสาม วันนี้เองครับ <coughs> ผ้าคลุมก็เป็นเลือดนะครับ ผ้าคลุมไอ้การ์ดการ์ดผ้าคลุมนี่เด็ดเลยนะครับ <coughs> หามาใส่นะครับ เพิ่ม damage สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ <coughs> Arrow Shower เพิ่ม damage สิบเปอร์เซ็นต์ขาดไม่ได้นะครับ การ์ดผ้าคลุม อันเดียวนี้เท่านั้นนะครับ รองเท้าก็ทั่วไปครับ เห็นไหมดูออฟผม เพิ่ง swift มานะครับได้สองสามวัน อันนี้ก็อัพถึงขั้นเก้าเนาะก็ประมาณนี้ ไปขี้ damage อยู่เลย การ์ดก็ปกติทั่วไปครับ <coughs> เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ล่าบอสแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้โห เย็ดเคเอ้ย <laughs> ตัดไหมเนี่ย ไม่ต้องตัดแล้วกัน ล่าแป๊บเดียวเอง สมัยนี้ล่าบอสไม่ถึงสองนาทีหมดกระดาน จะบิงทันไหมเนาะ <coughs> ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ รีข้ามเลยก็ได้นะครับ แป๊บเดียวจริงๆ ถึงไหนนะ ถึงอาวุธใช่ไหม เดี๋ยวไปต่อนะครับ ล่าบอสเสร็จก่อน อาหารล่าบอสผมก็เป็นวิ่งไวนะครับ แค่นั้น วิ่งไวกับเด็ก เด็กบี แค่สองอย่างนี้นะครับกิน เพราะว่าไม่เจอแล้วแหละ หลายครั้งแล้ว เฮ้ย ทันไหมเนาะ เฮ้ย ทันหรือเปล่า ทัน เรียบร้อยครับ นึกว่าไม่ทัน โอ้โห โคตรสวย ไม่ได้ขยะ เย็ดเค ดูครับขนาดล่าบอสยังไม่ได้ขนาด ขยะเลย ดวงอย่างสวย <coughs> เอาเป็น อันนี้ก็แล้วกัน ทันไหมเนาะ เอ้า เอ็ดเค เอ้ย เข้าผิด อะไรเนี่ย เข้ามาอะไรที่เนี่ย ผมงงเลยนะครับ เข้ามาไหนเนี่ย โอ้โห เข้าอย่างผิดนะครับ <laughs> ได้ เข้ามาไหนเนี่ย โอ้โห ผมนี่งงเลย โอ้โห แม่งเอ้ย เสื้อให้ผมก็ไม่ได้ เครื่องอยากหน่วงๆด้วยนะครับ เพราะว่าผมอัดหน้าจอไปด้วย อาจจะแหลกบ้าง ไหนเนาะ เพราะว่าไม่ได้แล้วแหละ หาไม่เจอ โอ้โห อย่างแรงนะครับ บึ้ม หายเลยนะครับ ดาเมจไม่สำคัญครับ ขอแค่เราบิงเจอก็พอ <coughs> หมดยัง <coughs> หินขนาดก็ไม่ได้กดนะครับ ไม่ได้กดอะไรเลย กินแค่เด็กกับอาหารวิ่งไวแค่นั้นนะครับ จบ แบบชิวๆเลยนะครับ ถ้าเป็นมองนี่ต้องกินอาหารขนาดนะครับ ไม่กินนี่แบบจบเลย น่าจะหาไม่เจอเลยนะครับ ไม่รู้ แมตช์นี้ผมหาไม่ค่อยเจอนะครับ <coughs> ทันไหมเนาะ โอ้โห ไม่ทันว่ะ อันนี้น่าจะมีรูนนะครับ เขาสามารถเต้นไปด้วย สามารถเต้นไปด้วย ปล่อย skill ไปด้วยได้นะครับ เพราะว่าเขามี rune นะ <coughs> แต่ผมไม่มี rune นะครับ เล่นแบบเงาๆเลย เล่นแบบโคตรซิลอะ หมดแล้วครับ หมดแล้ว โคตรไวอะ ไปดูบอลโลกก่อน เผื่อผม <coughs> เผื่อเจอ ให้ผมเจอเถอะ ผมเฝ้าทั้งวันไม่เจอสักที ไม่รู้เวลามันอยู่ตรงไหน <coughs> มาผมอยู่ตรงบอสโลกเลยก็แล้วกัน รีวิวอยู่ตรงบอสโลกเลย โอเคถึงไหนแล้ว ถึงไอ เออได้อยู่นะ ผมไม่ ผมไม่เห็นนะครับ โอเคถึงอาวุธนะ อาวุธนี้ต้องบวก ต้องบวกสิบเท่านั้นนะครับ ไม่ ถ้าไม่บวกสิบแล้วก็ใส่เป็นการ์ดปกตินะครับ แต่ของผมบวกสิบแล้ว ผมต้องใส่เป็นการ์ดไอ ตัวนี้นะครับ มันจะเพิ่มทุกๆบวกหนึ่งมันจะเพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ถ้าเราบวกสิบมันก็เพิ่มใบละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างสุดนะครับ ต้องใส่การ์ดนี้เท่านั้นนะครับ แล้วก็ได้ เอ ที เค เพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พยายามให้ได้บวกสิบนะครับ มันสำคัญอยู่ที่อาวุธเท่านั้นนะครับ เสื้ออันนี้แค่บวกห้าก็พอนะครับ อัพขั้นสุดบวกห้าก็จบ ไม่ต้องไป ถ้ามีตังก็อัพขั้นสิบ ผมก็เก็บตังอยู่ หาขั้นสิบอยู่นะครับ <coughs> หาบวกสิบอยู่นะ ไม่ใช่ขั้นสิบ โอเคเนาะ ประมาณนี้นะครับ ของก็อันนี้ก็มีแจกนะครับ เนี่ย ทั่วไปเลยนะครับ อันนี้เสียดายมาก ไม่มีตังไปเปิดกาชานะครับ ถ้าเปิดได้นี่ผมเจาะเกาะ สิบเปอร์เซ็นต์ เลย นะ ทั่วไปนะครับ นี่เลือด สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ หาง หางที่ผม หางไม่ต้องใส่ตามผมนะครับ นี่ผมได้ที่ได้ไอ โจมตีระยะไกล เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หางนี่ไปใส่ เจาะเกาะนะครับ ถ้าใส่ฟรีนะ เอามันอยู่ไหนวะ มันเป็นเจาะเกาะไอ เนี่ยเนี่ยเจาะเกาะ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไปใส่หางในนี้นะครับ จะดีมาก โอ้ฟ้าร้องเยเค skill นะครับ skill นี่ก็อัพตามผมเลยนะครับ อัพตามผมเป๊ะๆเลยนะครับ เพราะว่า standard มันต้องอัพอย่างนี้นะครับ นี่ ถ้าใครยังไม่ถึง ถ้าใครยังอยู่คลาสสองก็อัพ skill นี้นะครับ skill นี้ฟาร์มไปก่อนนะครับ อัพยันสิบ skill นี้ฟาร์มไปก่อน อ่า ถ้าใครยังอยู่คลาสสองก็ไม่ต้องอัพ skill นี้นะ แต่จะอัพ skill นี้เพื่อเอามาฟาร์มนะครับ อ่า เมื่อเราขึ้น เอ้ย ถ้าอยู่คลาสหนึ่ง ถ้า ถ้าขึ้นมาคลาสสองปุ๊บ ก็อัพ skill นี้นะครับ หากิน อ่า skill หากินของเรา อันนี้ไม่ต้องอัพก็ได้นะครับ มันโอน status นะครับ ไปอัพอย่างอื่นนะ หรือจะอัพตามผมก็ได้ มาขั้นสามหรือมาคลาสสามเราจัดเลยนะครับ ตัวนี้ แต่ผม cooldown นานมาก ไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีอะไรจริงๆ โอเค อันนี้ก็จะเป็น heal นะครับ เป็น heal อันนี้ก็เป็นชุบเพื่อน แค่นั้นนะครับ ง่ายๆ จบ มาดู rune นะครับ rune rune เอาแบบสำคัญเลยนะครับ ผมจะอัพแค่สำคัญเท่านั้นนะครับ อันไม่สำคัญผมจะไม่อัพนะ โอเค แล้วก็จุดแรกนะครับ นี่ จุดแรก แล้วก็จุดสอง แล้วก็จุดสามนะครับ อ่า สามจุดแล้วใช่ไหมครับ อ่า พอถึงสามจุดปุ๊บ แล้วก็เลื่อนลงมาอัพเจาะเกาะนะครับ นี่อัพเจาะเกาะปุ๊บ สามจุดเหมือนกัน อ่า หนึ่ง สอง ตรงนี้นะครับ แล้วก็สาม อ่า เพราะเจาะเกาะจบแล้ว เราก็เลื่อนลงมาอีก เจาะเกาะเสร็จแล้วก็ นี่นะครับ skill อัพทั้งหมด สาม สี่จุดนะครับ จุดแรกปุ๊บ อยู่ตรงนี้ อ่า อันนี้จะยิงไฟแรงขึ้นนะครับ จุดที่สอง ไหนละ เลื่อนผ่าน งงเลยผม จุดที่สอง ตรงนี้นะครับ สี่จุด อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่จุดนะครับ จุดที่สาม ต่อกันลงมาเลยครับ จุดที่สาม เนี่ย จุดที่สาม ต่อกันลงมาเลยครับ ปึ๊บ จุดที่สาม อ่า ก็นับลงไปเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ห้าจุด จุดที่สาม มาจุดสุดท้าย จุดสุดท้ายนี่นะครับ นี่จุดสุดท้าย สี่จุด หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม สี่ อีก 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 อีกอย่างหนึ่งนะครับ <coughs> มาอีกอย่างหนึ่ง อันนี้สำคัญ สำคัญมากนะครับ อันนี้ก็สำคัญนะครับ นี่ ที่ผมบอกต้นไอตอนต้นคลิปนะครับ ว่าให้อัพอินนี่นะครับ มันมีทั้งหมด ห้า จุด อ่า ทุกๆหนึ่ง INT จะเปลี่ยนเป็น ศูนย์จุดสอง เอ ที เค พอเราอัพครบ ห้า จุด มันก็จะเป็น หนึ่ง เอ ที เค ทุกๆหนึ่ง หนึ่งอัน INT มันก็เพิ่มเป็น เอ ที เค หนึ่ง นะครับ เห็นไหม สมมุติเราอัพ INT สัก หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เราก็ได้ เอ ที เค เพิ่มมาอีก หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ถ้าเรามี INT เยอะก็ได้เยอะนะครับ อันนี้สำคัญนะครับ อันนี้สำคัญ มีทั้งหมด ห้า จุดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ จบเพียงเท่านี้นะครับ ที่เหลือเราก็อัป DEX กับ INT แค่นั้นจบนะครับ หาอัป DEX กับ INT กับ เอ ที เค นะครับ แค่นั้นก็พอนะครับ เท่านี้นะครับ สไตล์ผม อันนี้เป็นสไตล์ผมเลยนะครับ แบบ เหงาๆเลยนะครับ โอเคครับ งั้นผมต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ